Ini lo ember, ini lo keran, ini lo air. Nah, baru tahu ya?
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Mother&Care Talks แล้วล่ะค่ะ ช่วงเวลานี้คุณผู้ชมยังอยู่กับคุณหมอสุริยเดลทิปตีนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็คำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกิจกรรมสร้างสุขในครอบครัวนะคะดิฉันเชื่อว่าความหมายของครอบครัวทุกครอบครัวมีค่ะ แต่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตอย่างไงให้ครอบครัวมีความสุขต่างหากนั่นแหละค่ะที่สำคัญ ช่วงนี้ค่ะจะมีแขกรับเชิญนะคะ อีก 3 ท่านนะคะจะมาแบ่งปันประสบการณ์กันว่ากิจกรรมที่สร้างสุขในครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไรนะคะ ต้อนรับคุณนิลยาพักผ่องนะคะ หรือว่าคุณแม่แจ่มกับน้องเพลงและน้องเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
And the warm wind blows in the same old town.
สวัสดีคุณหมอ
คนไหนชื่อน้องเพื่อน โอ้โห คนไหนชื่อน้องเพลง โอ้เก่งมากเลยอย่างนี้ น้องเพื่อนอายุเท่าไหร่ ตอบป้าก่อนเลย
เดี๋ยวเพิ่งค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่ลูก 1 2 2 ขวบแล้วลูก หนูเป็น2 ขวบที่เด็กตัวใหญ่มากนะ
กี่ขวบคะ
สอง
ลูก 3
3 ขวบค่ะ
และ 4 3 ขวบเก่งมากเลย
เออ
เก่งที่สุดเลยเนี่ยแล้วน้องเพลงล่ะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเพลงอายุเท่าไหร่แล้วลูก 5 ขวบโหกำลังแจ่มใสเลยนะคะ
ค่ะ
เด็ก 2 คนนี้
ใช่ ใช่
นะคะอ่ะมาถามคุณแม่แจ่มก่อนนะคะว่ากิจกรรมในครอบครัวเนี่ยนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนี่น้องเข้าโรงเรียนทั้งคู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรกันบ้างคะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์นะ ก็ส่วนมากเขาก็จะร้องเพลงกับคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ร้องเพลงหมายความว่าร้องกันเองในครอบครัว
ใช่ค่ะ คุณพ่อก็จะดีดกีตาร์
โอ้
แล้วน้องเขาก็จะร้องเพลง
อืม
จ้า sample ให้ป้าฟังนิดหนึ่งได้ไหม
อืม แหม
ได้
ร้องได้
เสียดาย
ข่าวมา
ไหมคะ
เราดีดกีตาร์ไม่ได้
ว่าเสียงเพราะใช่ไหม
ร้องได้ไหมคะ
นิดหนึ่งได้ไหมลูก
เพลง
เดี๋ยวป้าอยากฟังมากเลยเอาสั้นๆน่ะ
ไงเพลงพี่เบิร์ด เพลงพี่เบิร์ด ได้ไหมคะ
ไม่ร้องป้าร้องนะ
อยู่คนเดียวร้องได้ไหม
ไม่ร้อง
ไหนร้องเพลงอยู่คนเดียว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
น้องเพื่อนช่วยพี่เพลงร้องเพลงหน่อยค่ะ อยู่คน
ต้องเคาะจังหวะมั้งเนี่ย
ได้ไหมคะ พึมพำคุณป้าไม่ได้ยิน
โหอย่างนี้เจ๋งแล้วเจ๋งแล้วเดี๋ยวเราไปแอบฟังกันข้างนอกก็ได้เนาะ เนี่ยท่าทางนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยต้องร้องเพลงเก่งแน่เลยลูกเดี๋ยวหลังก็เข้าสู่วงการปรึกษาคุณหมอเดลนะลูกนะ <laughs> เข้าสังกัดทำกิจกรรมก็คือร้องเพลงกับคุณพ่อคุณพ่อจะดีดกีตาร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นครอบครัวเสียงดนตรีแล้วมีกิจกรรมอะไรกันอีกคะ
ก็จะทำสวนที่บ้านนะ
ทำสวน ก็ตามอย่างที่คุณหมอเดลบอกเลยว่าคือเด็กวัยนี้เขาจะชอบถามเนาะบางทีถามกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ฮะใช่ ไม่ หนังสือดีอย่างอีกอย่างนะคือเห็นเขาเรียนเห็นมีกิจกรรมอยู่ด้วยนะมีการเคลื่อนไหวอยู่ด้วยเขาก็เลยสนใจ
ความเคลื่อนไหว ค่ะ ยิ่งสนใจก็ต้องยิ่งถาม
ใช
นะถ้าเกิดกรณีนี้น้องคงจะถามบ่อยใช่ไหมคะ
่
ใช่ค่ะ เขาก็จะถามอยู่ตลอดเวลา
อืม
คุณแม่คะนี่อะไร
อืม
ทำอะไรอ่านหนังสือเขาก็จะ
ค่ะ
อืม
ถาม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงกิจกรรมที่เมื่อสักครู่นี้คุณแม่แจ่มเล่าให้ฟังนะคะคุณหมอเดลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีก็ดีเรื่องของการทำกิจกรรมสวนครัวในบ้านก็ดีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่
โตค่ะลูก
แนะนำคุณผู้ชมทางบ้านด้วยดีไหมคะว่าเราสามารถจะขยายกิจกรรมเหล่านี้ให้มัน
ใช่ฮะ
นี่อะไรคะ
เป็นกิจกรรมที่มันมีส่งผลต่อกระบวนการเรียนรู้ของลูกได้ด้วย
ก็เวลาที่ทำเหมือนหนังสืออย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้เกิดการเรียนรู้ก็ให้เขาบอกหมาดำไหนลูกลองบอกดูซิว่าหมาดำกำลังทำอะไร
อา
เหมือนเปิดประเด็นให้เขาลองตอบดูก็ได้ฮะ
ค่ะ
หรือว่าถ้ากรณีในสวนเองก็ตามในบางทีเราอาจจะทายเล่นได้นะ
ค่ะ
ต้นนี้เขามีชื่อเล่นนะเขามีชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วต้นนี้ล่ะมีชื่อเล่นพอถึงเวลาไปเก็บกิ่งของต้นนี้ดูบางทีเขาอาจจะตั้งชื่อเล่นของเขาตามประสาความเด็กๆจินตนาการเนี่ยฮะก็เกิดการเรียนรู้ขึ้นมา
อา ของเขาเองอา ค่ะ
ทำนองเดียวกันถ้าสมมุติว่าเกิดอยากที่จะเอาบางทีบางสวนนี่เขามีแบบพืชผักที่เอาไปปรุงได้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในสวนครัวเราลองมาดูซิว่าวันนี้เราจะเก็บอะไรไปบ้าง
ไอมาทำกับข้าว
ไปเป็นองค์ประกอบในการทำกับข้าวเด็กก็จะรู้ว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยยังอยู่กับพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะบางอย่างเนี่ยสามารถเก็บไปกินได้แต่ในขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่มหน้าที่ไปได้ด้วยว่าแล้วอย่างไหนล่ะที่ไม่สามารถกินได้
อา ค่ะ ค่ะ อา
แล้วทำนองเดียวกันแบบไหนล่ะที่อาจจะต้องระมัดระวังเดี๋ยวจะเป็นอันตราย
ค่ะ ก็คือเรียกว่าสามารถจะ
เกิดการเรียนรู้ครับ
สอดแทรกกระบวนการเรียนรู้ได้ทุกๆขั้นตอนเลย
ใช่ ใช่ใช่
หมายความว่าคุณพ่อหรือคุณแม่เองก็ต้องมีความรู้นะคะไม่ใช่ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่ากินได้ไม่ได้นี่ยุ่งเหมือนกันนะคะ
ก็ <laughs> แต่หมอเข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปลูกอยู่ก็คงรู้อ่ะโดยส่วนใหญ่ก็รู้
ควรจะต้องรู้นะ <chuckles> นะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เทศกาลสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
นะคะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ทุกๆปีนะก็จะ อยู่ที่บ้านแฟนก็จะมีคุณปู่คุณย่านะคะ
โอ
ก็จะพาไป
้
รดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าแล้วก็ ญาติๆที่เป็น
อ
ย่าทวดือะไรเงี้ยทาง
ม ที่ไหนคะบ้านต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพคะในกรุงเทพ
ในกรุงเทพเนี่ยค่ะ ปีใหม่ก็จะไปต่างจังหวัดแต่ว่าสงกรานต์ก็อยู่ทางญาติทางฝั่งนี้
อา ค่ะ
ค่ะก็จะไปรดน้ำบ้านโน้นบ้านนี้บางกะปิซอยลาซานอะไรเงี้ยค่ะจะมีญาติเยอะ
อืม
ก็จะไปรดน้ำพาเขาไปรู้จักญาติญาติ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เราสอนเรื่องวัฒนธรรมไทยได้ไหมคะ
ได้ฮะได้ฮะเพราะว่าแทรกเข้าไปได้เลยแม้กระทั่งตอนที่เวลาบางเรื่องนี้ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะเห็นเลยนะ
บางเรื่องเนี่ยทำให้ดูเลยเนี่ยแล้วทำยิ่งเป็นกิจวัตรเนี่ยเด็กเกิดการเรียนรู้เหมือนกันนะ
ทำให้ดูอืม ค่ะ
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกอย่างจะต้องออกมาเป็นแบบเรียนเพราะว่าเด็กเหล่านี้เขาเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ยาวมากไม่ได้สมาธิเขาจะสั้นเพราะฉะนั้นให้เขาเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติลงมือทำผู้ใหญ่ทำให้ดูหรืออาจจะให้เขาลองลงมือทำเองไปหาดอกไม้ดูซิเอ๊ะจะมาไหว้คุณปู่คุณย่าอย่างไรหรือจะรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้เตรียมตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะคุณแม่แจ่มยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมคะที่เกิดกระบวนการเรียนรู้ในครอบครัวอาจจะมีคำถามอะไรที่บางทีน้องระหว่างที่เราทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวแล้วมีคำถามเกิดขึ้นมาเนี่ย
ก็ส่วนมากก็จะถามว่าทำไมต้องเอาพวงมาลัยไปไหว้คุณปู่คุณย่า ก็จะบอกเขาว่านี่เป็น คุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อ
อืม
เราก็ต้อง รู้จักไปไหว้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ให้กำเนิดคุณพ่อไม่งั้นเราก็ไม่หนูก็ไม่มีหนูก็ไม่ได้เกิดมาตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่มีคุณพ่อ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
หมอลองแลกเปลี่ยนดูนะสมมุติว่าเราเจอแบบนี้ปุ๊บนะเราอาจจะลองหยอดดูลูกแล้วลองดูซิว่าวิธีการให้ความเคารพหรือวิธีการว่าวิธีการที่จะทำให้คุณปู่คุณย่าเขามีความรู้สึกว่าเราเคารพเขาเนี่ยมันมีวิธีอื่น
ก็บอกเขา เดี๋ยวค่ะ
มันมีวิธี
อีกไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อื่นไหม
เช่นแม่รู้ประมาณนี้นะ
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะมีวิธีอื่นที่เด็ดกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ก็ได้นะ เราอาจจะได้จินตนาการอะไรแบบใส่ซึ่งถ้าเราคิดว่ามันหมายถึงว่าเป็นที่ยอมรับกันได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอยากได้อะไรลูก
ก็สามารถลองดูก็ได้
เอาอันไหนลูก
อืม
ต้อง
เกิดเป็นการต่อยอดความคิดกันไงฮะจนไหนลูกลองดูซิว่าเนี่ยแม่รัก
อ่า
คุณปู่คุณย่ามากเลยแม่ทุกครั้งที่แม่รักคุณปู่คุณย่าก็จะเอาดอกไม้เนี่ยมาไหว้คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
เวลาลูกรักแม่หรือว่าลูกรักคุณย่าเนี่ย ลูกจะมีวิธีแสดงอย่างไรนอกเหนือจากแบบนี้ลองเปิดประเด็นดูก็ได้
แทนที่เราจะสอนเขาไปเลยแล้วก็
คือทำได้
แล้วก็เปิดประเด็นนี้เขาคิดใช่ไหมคะ
ใช่ ลองดูซิว่าเขามีวิธีเขาอาจจะบอกว่าเขาจะเอาหนังสือเล่มสวยๆเนี่ยไปมอบให้คุณย่าสมมติ <laughs>
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ้อเข้าท่านะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งดิฉันลืมถามไปว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยทำทั้งครอบครัวหรือเปล่าคะ
ส่วนมากจะทำทั้งครอบครัวก็
ค่ะ
คือเพิ่งจะแยกครอบครัวมาเป็นของตัวเองไม่นานธรรมดาจะอยู
แยกครอบครัวเดียวเป็นครอบครั่วขยาย
ครอบครัวใหญ่
อืม
ค่ะก็จะมีคุณปู่คุณย่าแล้วก็มีคุณย่า
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่เลี้ยงเขา
ค่ะ
แล้วก็จะมีอาเขาอีก สองคนแล้วก็มีครอบครัวของอา
ค่ะ
อะไรเงี้ยจะไปไหนแล้วจะไปยกกันไปหมดเลย
ตอนนี้ก็คือ
จะเป็นครอบครัวใหญ่
แยกออกมาเป็นครอบครัวเดียว
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ระวังขานะจ๊ะ
ตอนเย็นทุกวัน เขาจะอยู่บ้านคุณปู่คุณย่า
ค่ะ
จะอาบน้ำทานข้าวแล้วเราค่อยกลับบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กลับบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับบ้านของตัวเองกรณีอย่างนี้นะคะ คุณหมอคะเพราะปกติเนี่ยดิฉันว่าส่วนใหญ่ของครอบครัวไทยเนี่ย
ครับ
มักจะมาจากครอบครัวใหญ่ก่อนแล้วก็จะแยกมาเป็นครอบครัวเดี่ยวปัจจุบันนี้มันเยอะมาก
เยอะครับเยอะฮะก็ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดูแลลูกมันมีคำแนะนำอะไรไหมคะว่าเมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับลูกแล้วบางทีพ่อแม่ต้องทำงานนอกบ้านน่ะ
สอนลูก สอนน้อง
อืมคือภาวะปัจจุบันยอมรับว่าเหนื่อยขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมัยเดิมครอบครัวขยายก็มีคุณปู่
นั่งดีๆค่ะ
มีคนดูแล
คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นกำลังอยู่ด้วยบางทีอยู่ด้วยกันก็เกิดการเรียนรู้จากความคิดเห็นที่มีความหลากหลายเด็กก็เกิดการปรับตัวซึ่งกันและกันได้แต่เวลาแยกตัวออกมาเป็นครอบครัวขนาดเล็กลงเนี่ยบางที
ค่ะ ค่ะ
แบบฝึกหัดชีวิตมันหายไปนะบางเรื่อง
มันหายไปอืม
แล้วไม่ได้ทำตรงนั้นเนี่ยก็เป็นภาระที่เหนื่อยมากขึ้นก็ต้องใช้คำว่าช่วยกันแชร์งานบ้านนะคือหมายถึงว่าแม้แต่คุณพ่อซึ่งไปทำงานนอกบ้านเวลาถึงกลับมาในบ้านก็อาจจะต้องมาช่วยกันนิด
ใช่ค่ะใช่
มาช่วยกัน
นึง ในขณะเดียวกัน
เดี๋ยวค่ะ
ภรรยาซึ่งก็ต้องหรือคุณแม่เองจะต้องไปทำงานบ้านกลับมาก็มาช่วยกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ต้องเดินนะคะลูกนะดูพี่ช้างก่อน
อืม
ถ้าสองกำลังช่วยกันเนี่ยก็อาจจะช่วยลดเบา
ค่ะ
ความหนักเบาได้
ทีนี้เรื่องของเพศเนี่ยในการที่จะเล่นนะคะในครอบครัวการกิจกรรมสร้างสุขในครอบครัวนี่แหละค่ะเพศเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมคะเล่นกับลูกสาวแบบนี้เล่นกับลูกชายกิจกรรมที่จะทำร่วมกันน่ะค่ะ
คือการเล่นกับพ่อกับแม่ก็มีความหมายนะฮะ
ค่ะ
เวลาที่ลูกๆเนี่ยไปเล่นกับพ่อเองเขาก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากเล่นไปด้วยสัมพันธภาพระหว่างพ่อกับแม่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยลูกจะซึมซับไปด้วยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าลูกสาวเล่นกับพ่อแล้วจะทำให้มีปัญหาไหม
ค่ะ อา
ต้องเป็นลูกชายเท่านั้นหรือเปล่าไม่จำเป็นฮะกระบวนการตัดสินใจเนี่ยเด็กจะได้เห็นว่าอ๋อพ่อมีวิธีการเล่นแบบนี้มีวิธีการตัดสินใจแบบนี้มีวิธีพูดแบบนี้ในขณะที่คุณแม่เองกับกิจกรรมจะมีวิธีการจัดการสมดุลแบบนี้
เดี๋ยวลูกจะเป็นทอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกเกิดการเรียนรู้และอายุ3ปีอายุ5ปีตอนนี้เขารู้แล้วว่าเพศชายเนี่ยแบบให้เขาลองวาดรูปก็ได้เขาก็จะรู้แล้วแหละว่าถ้าเพศชายจะต้องวาดให้มีกางเกงขายาว
อา ค่ะ อา
นะมีผมสั้นๆไม่มีตุ้มหูนะมีเนคไทอะไรประมาณอย่างเงี้ย
<chuckles> ถ้ามีนี่ยุ่งเลยนะ <chuckles>
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะรู้แล้วก็จะเห็นจากคุณพ่อคุณแม่เองต่อเมื่อพ่อกับแม่รักกันดีเนี่ยเด็กก็จะสามารถถอดแบบได้ว่าจะทำให้เป็นที่รักของคุณพ่อได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลานี้เขากำลังสนใจคุณพ่อ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าในขณะเดียวกันถ้าเขารู้ว่าพ่อเนี่ยรักแม่
อืม
แล้วลักษณะแบบของแม่เนี่ยพ่อรัก
พอแล้ว
เขาก็จะหันกลับไปถอดโมเดลในลักษณะของแม่เองอ๋อต้องเป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อ จะได้ซึมซับไปนะแบบอย่างอืม
ใช่ครับ
แหมกำลังสนุกเลยแต่เวลาหมดค่ะท้ายสุดแล้วให้แม่แจ่มนะฝากอะไรถึงทางบ้านสักนิดหนึ่งนะคะว่าเนี่ยที่เราสร้างกิจกรรมในครอบครัวนะคะมีกิจกรรมอะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
จริงๆแล้วนะกิจกรรมก็ไม่ต้องไปหายากนะบางทีก็อาจจะทำกับข้าว ที่บ้านใช่ไหมคะตอนเช้าเขาก็มาช่วยเขาจะ
ค่ะ
บางทีทำไข่เจียวเขาก็จะมาช่วยตีไข่ ทำอาหารอะไรเงี้ยแล้วเราก็ให้เขาทานในสิ่งที่เขาได้ทำเขาก็จะบอกนี่วันนี้มื้อนี้อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่หนูทำเองก็จะโทรไปบอกคุณปู่คุณย่าเนี่ย
ค่ะ
วันนี้นะหนูทานไข่เจียวฝีมือหนูเองแหละคุณปู่
โอ้โฮ น่าจะภูมิใจมากค่ะ
เขาก็จะภาคภูมิใจมากก็จะไปพูดที่โรงเรียนคุยให้คุณครูฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเวลาได้อยู่กับเขา แค่นี้แหละส่วนมากก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นนะได้เล่นได้คุยพาเขาพักผ่อนอะไรเงี้ย อาจจะมีโอกาสวันหยุดยาวๆพาเขาไปเที่ยวไหว้พระอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะก็อันนี้ก็ขอฝากนะเพราะว่าทุกวันนี้ครอบครัวส่วนมากจะทำงาน ไม่มีเวลาให้กับ ลูกๆให้เงินเขาแทนที่จะให้เวลากับเขา
ค่ะ
และจริงๆแล้วเด็กๆอยากจะได้ เวลาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่กับเขา
ค่ะ
มากกว่านะคะแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ก็คุณหมอบ้างค่ะ
ครับ
เนี่ยจะปิดท้ายสักหน่อย
คือกิจกรรมเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเข้าใจเลยว่ากระบวนการเล่นมันอยู่คู่กับเด็ก
ค่ะ
เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่เองต้องทำงานเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่จะต้องทำงานการละเล่นและกิจกรรมเนี่ยเป็นของคู่กับเด็กอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเห็นโอกาสทองของปิดเทอมอยู่แล้วเนี่ยคงจะต้องเน้นเรื่องของกิจกรรมมาก
ค่ะ
เป็นพิเศษทำให้เกิดการมีส่วนร่วมและกิจกรรมอย่างที่คุณแม่แจ่มพูดว่าง่ายๆอาศัยทรัพยากรภายในบ้านเลย
อืม
หรือว่าถ้าจะมีโอกาสก็เปิดหูเปิดตา
ค่ะ
แต่สองสิ่งที่หมออยากจะฝากไว้ด้วยก็คือว่าลูกๆหลานๆของเรากำลังจะเติบโต และเหล่านี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นเยาวชนและในที่สุดก็ทดแทนพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ในที่สุด
ค่ะ อา พวกเราก็ต้องหายไป
สิ่งที่อยากให้ปลูกฝังไว้ด้วยก็คือเรื่องของค่านิยม
ค่ะ
ในการทำความดี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าโดยวัฒนธรรมของเราเองอยู่ในสังคมที่เอื้ออาทรที่เป็นสังคมแห่งการเป็นผู้ให้
อืม ค่ะ
ฉะนั้นกิจกรรมใดๆก็ตามที่สามารถสืบสานภูมิปัญญา
อืม
ของพื้นที่ที่คุณพ่อคุณแม่อาศัยอยู่
อื ม
แล้วรวมไปจนถึงแบ่งปันน้ำใจไปสู่คนรอบข้าง
ค่ะ
ให้เด็กสามารถซึมซับกับกิจกรรมในลักษณะแบบนั้นแล้วก็รู้จักในการเป็นผู้ให้ได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกๆปิดเทอมทุกๆวันหยุดเด็กได้เกิดแรงบันดาลใจในลักษณะอย่างนี้เวลาเขาเติบโตขึ้นมาสังคมแบบที่เอื้ออาทรซึ่งกันและกันก็จะไม่หายไป
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะกล้าในการที่จะทำความดีครับ
แหมเสียดายเวลาจังเลยนะคะพูดคุยกับคุณหมอเดลแล้วก็แม่แจ่มนะคะถึงประสบการณ์ของคุณแม่แจ่มเองแล้วก็เรื่องราวคำแนะนำดีๆที่คุณหมอสุริยเดลนะคะให้กับพวกเรานะคะคนเป็นพ่อแม่ทุกๆคนนะคะกิจกรรมสำหรับครอบครัวความสุขเราสร้างได้ค่ะแต่ว่าจะสร้างความสุขแบบไหนนะคะที่ให้ยั่งยืนนะคะอย่างที่คุณหมอเดลแนะนำละค่ะแล้วก็มันเป็นด้านที่มันหายไปจากสังคมไทยพอสมควรเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอื้ออาทรต่อกันการเป็นผู้ให้นะถ้าเราสร้างรากฐานของความสุขในครอบครัวแบบนี้แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าสังคมไทยจะน่าอยู่มากกว่านี้เลยล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญทั้ง4ท่านนะที่มาให้ไอเดียดีๆนะแล้วก็ประสบการณ์แบ่งปันกันค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้พวกเราทั้ง5คนล่ะค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
Ini lo ember, ini lo keren, ini lo air.